ก็เดี๋ยวเราจะไปงาน
ยิปซีบีชแคมป์
Gypsy Camp ครั้งที่
ครั้งที่สี่
ตอนนี้เราอยู่กันที่บางกระบูน
แย่
อ่าเป็นแคมป์ริมน้ำชิวๆ
บางตะบูนไหม
บางตะบูนอ่ะ
โอ้โห
เกือบแม่นแล้วกูก็เดี๋ยวเราจะไปงาน
ยิปซีบีชแคมป์
Gypsy Beach Camp ครั้งที่
ครั้งที่สี่
เป็นงานแข่งรถทางทรายที่ชิคที่สุดในประเทศไทยงานหนึ่ง
ใช่ตอนนี้เราไล่พี่ปอออกไปแล้วครับเพราะว่าแกไม่มานี้เราก็ยึดรายการ Bike Brother ของเราเนี่ย ไม่ต้องมาแล้วนะบอกแก ผมมีเรื่องเล่าเมื่อวานเรามากินในอาหารทะเลกัน
อ่า
นี่เขาบอกว่าเขาเขามาบ่อยบางตะบูนในทีมเขาเลย
แนะนำแนะน
อยู่ปั๊มน้ำมันแถวสมุทรสาครเขาโทรมาเลย พี่ปูนี่มีไหมอ่าเอ่ออะไรวะ
ำปูใบปูใบ
ปูใบปูใบปูนึ่งกันเชียงปูอะไรปูแกะปูแกะ
ปูแกะปูแกะ
พอมาถึงร้านโหเดินเข้าไปมั่นใจมากเลี้ยวเข้าไปจอดโป๊ะ
บอกป้าว่า
ป้า สั่งสั่งอาหารเสร็จบอกป้าเมื่อกี้ผมที่โทรมาป้าไม่มีใครโทรมา
กินร้านนี้
โทรผิดร้าน
กินร้านนี้โทรไปสั่งอีกร้านนึง
โทรผิดร้าน
ไว้ใจได้เสมอคนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สุดยอด
ไปดูงานนี้มันจะเป็นงานที่แบบ chic chic cool cool นะจะเป็นรวมเหมือนสาวก biker ที่แบบชิคชิค
ทุกรุ่นทุกแนวอย่างเงี้ยเหรอ
แข่งอ่ามีหลายบูธแหละเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยไป
อ่า
อ่าแล้วก็เป็นปาร์ตี้บนริมหาดที่แบบน่าจะงานใหญ่
ได้ อ่า
น่าจะมันกันแหละทีเนี้ย
ก็เดี๋ยวรอติดตามดูว่าพวกเราพาไปชมไปดูกิจกรรมของงานนี้จะสนุกแบบไหนแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยววันนี้มีตัวแทนนี่ตัวแทนทีม
จะมีตัวแทนทีมด้วย
นี่ไงใส่แว่นข้างมึง
แนะนำแนะนำ
เออวันนี้ยังไม่ได้แนะนำพี่เออเออมา
อ่าอ่า
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
แนะนำสมาชิก
อ่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ แนะนำใหม่ครับสมาชิกใหม่อ่าหลังจากที่คุณหนึ่งหายไปแล้ว หลังจากเกม
บ้านแตกไปแล้ว
หลังจากเกมถ้าอยากรู้ว่าคุณหนึ่งเกมไงไปย้อนดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม่รู้จะเป็นอีกหนึ่งรายหรือเปล่าอันนี้ชื่อพี่เลศนะครับมามา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร่วมเอามาร่วมแจมกันด้วย
ชื่อนเรศครับผม
รอบ้านแตกคนต่อไป
จำเลขตอนแรกไว้ครับ จำเลขตอนแรกจำภาพแรกไว้ก่อนว่าเป็นไง
ตอนกลางคืนอีกเรื่องนึง
เดี๋ยวค่อยดู
นี่ก็อยู่ที่
เสาเอียง
หาดเสาเอียงก็เดี๋ยวตัวขี่ไหมลงแท็กอ่ะซ้อม
เดี๋ยวซ้อมก่อน
ไหวป่ะ
ดูซิว่าเป็นไงก่อนที่ไปเจอในงานว่าเขาขี่แข่งกันยังไง แต่นี่เดี๋ยวจะลองเทสดู ถ้าติดไม่ต้องกลัว
ทำไม
เพื่อนเยอะ
อ๋อเพื่อนช่วยยก
ให้เพื่อนช่วยดึงดิ
อ๋อเพื่อนแช่งเฉยๆนี่แหละ
รออะไร
ใครเพื่อน
เฮ้ยเยอะเพื่อนไม่ครบเฉยว่า เดี๋ยวลองดูลองดูมาเล่นดู
เดี๋ยว มึงมึงมาจากตรงนี้ถึงแค่นี้ เอาไปเว้ย
ไม่ไหวว่ะ
ได้ระยะทาง ได้ระยะทางหมดสิบเมตร ไปได้แค่นี้ อย่าหาทำ
ลองล้มดิลองล้ม อันนี้หมีมีประสบการณ์นี่ ทำไง
ได้ได้ได้ค่อยๆค่อยๆพี่ หินหินหินไปได้พี่บีมหินมาได้มาได้
ไม่ต้องลงแข่งนะ
เพื่อ
อะไรวะรู้ก็รู้แล้วแพ้จะออกตัว เด็กๆไม่เคยมีอะไรเล่นไงวะ
เขาแข่งกันเป็นร้อยเมตรนี่มันได้สิบเมตรเรียบร้อย
กูเหนื่อย
เหนื่อยขี่
เหนื่อยเข็น
ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่งานยิปซีแล้ว มาดูที่ track กันเลย เป็นไงโคตรมันแต่ เหมือนเราเจอใครก็ไม่รู้ น่าคุ้นๆน่าคุ้นๆ
เหมือนเรารู้แหละแต่เราแอบมาเซอร์ไพรส์เขา
ไป ไปเล่นหน่อยไหม เราเดี๋ยวว่าใคร น้องน้องน้องมาทำอะไรครับ
อ้าว
เอาพี่บอลสวัสดีครับ
เฮ้ยกว่าจะหนีมา
ผมรู้นะว่าพี่มา
มึงยังจะมา จองล้างจองผลาญกูอีกเหรอเนี่ย
ผมรู้ว่าพี่มาผมเลยแอบมาไงผมไม่บอกพี่ไงแต่ตอน
ไม่ได้พี่จะเกิดคนเดียวไม่ได้
ตอน ตอนตอนแรกผมบอกแล้วผมจะยึดรายการ
เดี๋ยวกันนะคือ
ผมไม่ได้พูดนะ
พวกพวกพวกคุณมึงเนี่ย จะแบบว่าจัดกันสักเทปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับผมต้องมีพี่ครับ
เฮ้ย
ผมจะเกาะร่างมันสิงเป็นอวตารอยู่กับพี่ด้วยนะพี่
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ยรวมกันมันกว่าปะล่ะ
เอ้
อย่างงี้คืออย่างที่เราคุยกันแหละว่าวันนี้ต้องมาเป็นพิธีกรที่นี่
ทีมงานเป็นยังไงบ้างพี่วันนี้หมายถึงว่ามวลรวมนะพี่มวลรวม
ครับผม
มวลมวลรวมเลยเหรอ โอ้โหที่ขับมึงเอายังไงว่ามวลรวมคืออย่างงี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ายิปซี Festival เนี่ยนะ
ครับผม
มันเริ่มต้นจากพี่ซูกี้เป็นคนทำ
ครับ
และเขาก็จะมีที่สวนผึ้ง
ใช่
ครับ
แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยก็จะมี
ใช่
beach ยิปซีอย่างเงี้ยอันเนี้ยปีนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว
อ่า
เออแล้ววันนี้เดี๋ยวพี่มาเป็นพิธีกร
ครับ
ปีที่แล้วพี่ก็เป็นแต่ปีที่แล้วเขาจัดคนละที่นะแล้วเดี๋ยวปีนี้เนี่ยเขาจะมี Fat Track ด้วยนะ
อ่า
Fat Track เนี่ยเขาจะเริ่มตอนที่แบบว่าพระอาทิตย์ตกละ
ครับ
เออปีนี้แบบหลากหลายมากแล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็มีบาร์รวมกันมันกว่าที่สามบาร์
อ่า target เราเลย
เออเดี๋ยวรอเลยรอเลยแล้วอยากรู้ป่ะคอนเสิร์ตแม่งมีอะไรบ้างวันนี้ปีนี้
มีอะไรบ้างพี่
ปีที่แล้วเนี่ยคอนเสิร์ตส่วนใหญ่จะชิลๆแต่ปีนี้นะไฮไลท์เลยนะ
ใครครับ
กอล์ฟ fucking hero
เย้
เออไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ มาป่ะไอ้แบงค์มาป่ะไอ้แบงค์มาป่ะ
เหมือนคนขับของเราอะไรเงี้ยก็ไม่รู้
คือคือกอล์ฟ fucking hero เนี่ยนะปกติขึ้นขึ้นเวทีใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ที่แบบว่าไม่ขึ้นเวทีปุ๊บก็มาเป็นคนขับรถให้พวกเราเนี่ยแหละ
แต่อันนี้เป็นแบงค์ fucking hero ครับ
อ้าวไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเปิดตัวเนี่ยกูว่ากอล์ฟเจอหน้าแล้วแม่งก็มีงงอ่ะไอ้เหี้ยทำไมหน้าเหมือนกูยังเลยวะนะแล้วเสร็จปุ๊บมีนี่เลยครับ Bomb Attack ครับ รู้จักว่าไม่รู้ว่าแล้ว Bomb Attack เนี่ยถ้าเกิดเป็นวงร็อกไงสุดยอดแม่งสุดวงนี้สุดสุด search เหรอ ปีนี้เนี่ยเขาจัดที่สวนสวนปฏิพัฒน์สังเกตได้ไหมว่าตรงเนี้ยคนน้อย
ครับ
แล้วทะเลสวยมาก
ใช่แล้วหาดเรียบเนียนยิบเลย
คือไม่น่าเชื่อ ว่าแม่งเป็นทะเลประจวบ
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำไมพี่
คือตรงนี้มันเป็นที่ของทหารเขา คือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเซอร์ไพรส์พี่อุบไว้ก่อนแล้วกัน
อ้าวเอาอีกแล้ว
มีโซฟาอีกแล้ว
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
ใส่แอบมาเซอร์ไพรส์ด้วยแล้วมีเซอร์ไพรส์กว่าอีก
เอาอย่างนี้ดีกว่า ปกติแล้วเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าไปเล่นดีกว่าวะ
เอ้าอะไรอ่ะเป็นไบโพล่าอย่างเงี้ย
ไปไปเล่นกันไปเล่นกันไปไปไป คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่างานยิปซีเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันสำหรับคนรักมอไซค์เลยนะ
อ่าครับผม
เขาไม่มีการแบ่งค่ายไม่มีอะไรเลยคือมีทุกแบรนด์
ทุกคนก็ขับมาขี่สนุกด้วยกันได้หมด
ใช่ใช่มีทุกแบรนด์มีทุกแบรนด์
แบรนด์ไหนก็แล้วแต่ขอให้คุณมาสนุกกัน
ถูกถูกถูก
มันก็แปลกเลยพี่เป็นงาน drag บนทางทรายซึ่งเราก็ไม่เคยมา
เฮ้ย
เราเพิ่งเคยมาครั้งแรก
ไม่ลองเล่นอ่ะลงนี่
โอ้เดี๋ยวเอาแล้วเอารถพี่ลงมา
เออเอาเนี่ยอะไรนะ
ไม่ไม่ไหวแล้วนี่น่าจะใส่ของต้นเส้นนี่แหละ
ไอบีไม่ลองลงลงแข่งดูว่ะ
ได้เหรอ
เออลองลงแล้ว
จริงเหรอพี่แล้วรถใครอ่ะ
แล้วมึงไง
พี่ พี่ต้องกลับไปดูเดี๋ยวถ้าตัดย้อนมาเนี่ยรถผมไปทำอะไรกับทรายมาแล้ว
ทำไมวะ
ผมไปจมทรายมาแล้ว
เอาเหรอเหรอ
ก็ตอนเที่ยงจมไปเรียบร้อยให้พวกนี้ดึงกันใหญ่เลย
อ๋อกะแบบไปหล่อๆเข้าไปหล่อๆฮะ
ได้เรียบร้อยพี่จมทราย
เป็นดิฟ ไอ้นี่
นี่เราก็
ตลาดนี่หว่าโอ้ย
แล้วเรามาเจอผู้เราสิ
เออเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ ทำอะไรคะ
มาจัดกิจกรรมของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad ค่ะ
ครับผม
อ๋อก็คือใครก็ตามที่มาที่นี่ก็แฮชแท็กถ่ายรูปได้นะ
ใช่ค่ะ หนูมีแจกผ้าบัฟค่ะ
อ๋อเหรอโอเคโอเค
อันนี้ไส้ไส้ไก่หรือไส้ข้าวโพดนะครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็นไส้พับไก่ค่ะ
เหมือนนะแกะมากินได้เลย
แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะบอกค่ะ อันนี้ถ้าใครขับรถมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู อะค่ะ ก็มาลงชื่อเขียนเบอร์แล้วก็บอกรุ่นรถได้เลย หนู
นี่ไม่ต้องห่วง
อ๋อเหรอ
พวกเราเสียรู้น้องกันหมดแล้ว ชื่อเราอยู่หมดแล้ว
อ๋อนี่อันนี้เขาจะมีให้มา
นี่น้องก็มี wristband ให้ไม่ได้เป็นสายโค้งแว่น
ก็คือใส่นี้ได้เลยน้องน้องค่อยๆใส่นะ พี่พี่ไม่ ไม่
อะไรพี่
ค่อยๆค่อย
อะไรเจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียวนิดเดียว
เจ็บไหมเจ็บไหม
ๆมันนิดนึงสะกิดนิดนึง
ใช่ไหมหนูค่อยๆแล้วนะ
ค่อยๆนิดนึง
เพราะของพี่เล็กอยู่
อุ้ย
ขาแว่น
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยขอดูเลยเนี่ย
เราไม่ได้
ไม่คือกูงงว่ารู้ได้ไงว่ากูเล็ก
ตอนนี้ยังไม่รู้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอ่าหล่อแล้ว คอนเสิร์ตเนี่ยใครเล่น
ไม่รู้เลยอ่ะ
รู้จักกอล์ฟ Fucking Hero ไหม มานี่ดิพี่พาไปเจอ เขาแบบว่าเขามาเนี่ยมานั่งอยู่ที่บูธนี้ตั้งนานแล้วคือปกติเนี่ยเวลาคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็จะขึ้นเวทีแต่ว่าปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาจะทำงานกับพวกพี่
ค่ะ เหรอ
มานี่ดิมามามา
นี่ผมพาไปเจอไปเจอ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เออนี่ ก๊อฟ what's up man? What's up? What's up? Yeah. Yo. Yo. พี่บอกไง เออโอเคขอบคุณนะคะ เออขอบคุณค่ะเอออ่ะแล้วอีกคนนะแนะนำชื่อ
มาสิคะ
เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำให้รู้จักนี่แฟนผมทำงานอยู่กับโมโตลาดเนี่ยแหละ
เดี๋ยวแฟนพี่แล้วเหรอ แฟนพี่ชื่ออะไร
เออชื่ออะไรวะ
บุ๋มบิ๋ม
บุ๋มเอาบุ๋มบิ๋มมาดีค่ะ
ไม่ให้แฟนใครกันแน่
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบุ๋มบิ๋ม
บุ๋มบิ๋มอ่ะแค่แค่ไหนค่ะสวัสดีค่ะ
ดูตลอด
ตลอดเลยมุกเนี้ยมุกนี้กูใช้ตลอดเลย โอเคค่ะขอบคุณนะ thank you มาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คืออย่างเงี้ยเขาจะมีแบ่งคลาสนะ
ครับผม
มี eighty มี ninety มี small ฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างแฟร์
ใช่ครับ
แต่ละรุ่นแต่รุ่นที่เขาแข่งกันเนี่ย
ก็แบ่งเป็น segment ของ ซี ซี ไป
ใช่เป็นเรื่อง ซี ซี เป็นเรื่องรุ่นเป็นเรื่องอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวปีนี้เขามีด้วยนี่เว้ย Jungle Deadlift
ฮะ
แข่งยก
อ่าผมไม่ออกจาก
เออเดี๋ยววันนี้มี
เดี๋ยวเราส่งดอยไป
เยอะส่งใครนะ
ส่งดอยไป deadlift หน่อย
นี่ส่งไอ้ส่งไอ้เนตรไปวันนี้ ลุงกันมันกว่าคนใหม่ของเรา
ตัวตายตัวแทน
ครับผมพี่บีมดีกว่า
ฮะ
เพราะยกลังเบียร์ที่บ้านบ่อย
อะไร
ไป deadlift deadlift
เฮ้ย ไป
นั่นนั่นแน่
เสื้อสวยว่ะ
คอลเลกชันใหม่ครับ
โอ้โห ของลีโอ
ไปเดิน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  เย้
นี่อยู่กับหัวหน้าเผ่านะพี่สุกี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปีนี้ปีที่สี่แล้วพี่ ปีนี้โหยทุกอย่างเนี่ยมันเจ๋งมากนะพี่คือทุกอย่างเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันปรับมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้แบบ perfect มากทุกคนสามารถจะเห็นทั้ง track เลย ยาวไปปีนี้เป็นไงพี่ธีม concept อะไรยังไง
คือคือปีนี้เรากลับมาที่สวนสนเราหาดที่นี่มันสวยเราหาดมันลงหาดหาดมันใหญ่ครับมันก็เลย ไม่ปกพร่องเรื่องสนามแข่ง
อ่า
นะฮะธีมเติมก็ไม่ได้ปรับอะไร
อ่า
แค่ทำของเก่าให้มันคมมากขึ้น
ใช่ใช่เพราะว่าปีนี้เองเนี่ยด้วยตัวคอนเสิร์ตอะไรเองเนี่ยก็มันยิ่งขึ้นปีที่แล้วก็จะแบบมีความรู้สึกชิลๆกว่า
ฮะ ครับครับ
ปีนี้ก็จะมีเป็นร็อกมีเป็นแรปมี Fucking Hero
ครับ
มี Bomb At Track อะไรเงี้ยพี่แล้วก็เดี๋ยววันนี้ปีนี้มีแข่งมีแข่งตอนช่วงกลางคืนด้วย
แข่งหนุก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 
นะฮะ สบายสบาย
สบายสบายไม่ซีเรียส
โอเค
ครับ
เพราะปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่ริมเนี่ยอาจจะไม่เห็นแต่ปีนี้โอ้โหที่เห็น
ครับผมใช่
แล้วปีนี้ก็มีผับมีบาร์อะไรมาเปิดเต็มไปหมดเลย
ครับผม
สามผับด้วยกัน
สามผับฮะ
นะฮะพี่
ฮอปท่าช้างโอลด์แมน
ใช่สุดยอดสุดยอดครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ปีนี้อากาศดีเหมือนเดิม
ครับ ใช่
ตัวแดงๆครับพี่ปี
ผมเดินทั้งวัน
เดินทั้งวันนะ
ผมพูดไม่ค่อยเยอะผมเหนื่อย ผมเดินมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าวันนี้
แล้ววันนี้นี่ Jungle Deadlift ไปลุยเขาด้วยป่ะครับพี่
ไม่ได้ลุยครับแค่แค่ไปดูแลไปดูแล
เดี๋ยวปีนี้มี Jungle Deadlift เดี๋ยวรอดูแล้วกันขอบคุณครับพี่
ครับ ขอบคุณมาก
ครับครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยตอนนี้เป็นรุ่นใหญ่แล้ว
รุ่นหยุดโลก
นะคือมีพันสองมี custom คือรุ่นนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วเดี๋ยวลองดูแล้วกันเครื่องแรงๆกันเลย
ดูนี่ครับรันแรก
คือยังสงสัยอยู่ว่าจริงๆแล้วแม่งควรต้องออกตัวแบบแรงๆไปเลยแต่โอกาสสไลด์แม่งก็สูงใช่ไหมหรือค่อยๆออกแต่ถ้าเกิดถ้าค่อยๆออกแม่งก็ไม่เท่นะคือแม่งก็แบบออกไปเลยแล้วสไลด์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเออดูยางดูยาง โอ้โห เอาอะไรใส่เข้าไปวะไม่เห็นปะโอ้ยนั่นนั่นโอ้โห นี่ มีไฟด้วย สวัสดีครับชื่ออะไรอ่ะ
บิ๊กพี่
บิ๊กนะ
บิ๊กโนแมสครับ
บิ๊กโนแมสเมื่อกี้เห็นแล้วเฮ้ยยางนี่มันทำไงวะอย่างเงี้ยมันเอาอะไรเสียบวะ
มันเป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่า อ่ากระหลัดเด็กวัดครับ
กระหลัดเด็กวัด
เขาเรียกว่ามวยวัดพี่มวยวัดมวยวัด
แล้วอย่างนี้เราแปะเข้าไปยังไงคือเราเจาะเข้าไปอย่างนี้เลย
ใส่ตัดเพจมาแล้วก็แปะยางในรองอีกชั้นครับแล้วก็ยังมียางในจริงอีกข้างใน
อ๋อ โอ้สุดยอด
วัยรุ่นงบน้อยพี่
วัยวัยรุ่นงบน้อย
วัยรุ่นงบน้อย
โนแมสโนแมส
แต่ร้อยนะครับ
แต่ละเอ้ยโอเคโอเคโชคดีนะครับผมครับครับ โอ้สุดยอดวัยรุ่นงบน้อยแต่ร้ายนะคะ ไอ้ไอ้นี้ทำไงวะล้ออย่างนี้ทำไงวะมาร์ค
อะไรฮะ
ทำไงวะอย่างเงี้ยหรือว่ามันมาอย่างนี้เลย
เราก็สั่งอเมริกาเลยครับพี่
สั่งอเมริกา
อเมริกาเลยครับ
อันนี้คือแม่งสำหรับทะเลโดยไอ้ทะเลโดย
ทรายเลยพี่ใช่วิ่งทรายโดยตรงเลยครับ อย่างเดียวเลย
อันนี้แบรนด์อะไรวะอันนี้
เอ่อจำแบรนด์ไม่ได้นะ
แต่คืออันนี้แม่งต้องสั่งมาจากอเมริกาเลยใช่ไหม
ใช่มีจากอเมริกาพี่
ไปนู่นไปนู่น
มันมีหน้าด้วยหลังด้วย แต่ว่าผมเลือกแต่หลังอย่างเดียวเพราะหน้ายางบ้านเราก็ได้ครับ แต่อย่างเงี้ยที่เลือกซื้อต่างประเทศเพราะว่าบ้านเราไม่มีขาย
เออ
ถ้าบ้านเรามีขายผมก็จะซื้อในบ้าน
แต่ว่าใช้ก็น่าใช้ได้เรื่อยๆนะเพราะนานๆใช้ที
ใช่เรานานๆใช้ทีเราก็ดูแลหน่อยครับ ก่อนที่เราจะเก็บเราอ่าเราแข่งเสร็จเราก็ถอดแล้วก็เคลือบซิลิโคนแล้วก็แพ็คเขาแล้วอีกปีเราก็กลับมาใช้ได้
โอเคเท่มากอ่ะเดี๋ยวรอดูน้องครับผม
สักครู่นะครับ
แต่เราก็มางานไม่เคยเจองาน drag ที่บนหาด
ใช่ใช่ใช่
เออปกติเจอพวกทางเรียบทางเนี่ยตรงๆเล่น
ใช่ใช่
มันสนุกสนุก
มันสนุกไปแบบแม่งชิงกันแบบ
อ่าแล้วก็มีหน้าปั๊มทรายมาที่อะไรกันเคลียร์ลงเคลียร์ track กัน
มันไม่เหมือน track ที่เราไปกันร้อนๆ
แล้วแข่งหมดผู้หญิงผู้ชายแข่งได้หมดแล้วแบบ
น้องไหนนะน้องโซดา
อ่าโซดาตามเสียดาย
แต่สนุกงานนี้สนุกมากสนุกจริง
งานดีงานดี
แล้วก็รถเล็กรถใหญ่มาเล่นกันได้หมด
ถ้าปีหน้าก็มีอีกเดี๋ยวเราก็ต้องมาแน่แน่
แต่วันนี้เราซ้อมแล้วนี่
ซ้อมแล้วซ้อมแล้วเรียบร้อย
เป็น
เขาไม่เชิญแล้ว
ไม่เจอแล้วเหรอ
เรียกซ้อมเลยอย่างเงี้ยรถติดลม
เนี่ยเขาแข่งสองร้อยเมตรมึงไปกี่เมตรห้าเมตร ไปกับรถด้วยเหมือนปาร์ตี้
ใช่
ปาร์ตี้ริมหาดกันสนุกสนุก
มีบูธแต่ละบูธ
บูธบูธบอกบูธของอะไรกัน
แต่ว่าความสนุกของเรามันยังไม่หมด
ทำไมเหรอ
เราจะไปเกาะลับๆมาหัวหินเราไปเกาะส่วนใหญ่คนก็อยู่แต่ชายหาด
อารมณ์อะไรของมึงเนี่ย
เอ้ามันต้องมีบ้าง
มีทีเด็ดเหรอ
โอ้มีคอยดูว่าพวกนี้เกาะที่เราจะไปอ่ะจะมีความสนุกยังไง
เราจะก็ต้องมารวมกันมันกว่า